วันนี้ครัวโวยวายเราจะเสนอเมนู
ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ลูกชิ้นปลา
ขอบคุณเสื้อเอี้ยมจากร้านยงเจริญพาณิชย์บ้านภูมิสลอนด้วยนะครับ ไป น้ำมันนะครับใส่เลยครับ พริกกระเทียมใส่เลยครับ เจียวให้หอมๆนะครับ
พริกกับกระเทียมเราหอมแล้ว ใส่ไก่ลงไปนะครับสิบกิโล ใส่เลย เครื่องในไก่สามกิโลครับ
ปรุงรสชาตินะครับรสดีครับใส่เลยครับนิดหน่อย อายิโนโมโตะครับ ซอสหอยนางพายุครับ ซอสถั่วเหลืองครับ ซีอิ๊วขาวนะครับไม่ต้องกลัวเค็มนะครับเพราะว่าเราทำเยอะ น้ำตาลครับนิดหน่อยครับ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับผม กระทะร้อนสุดๆแล้วนะครับใส่ถั่วฝักสั้นลงไปครับเพราะว่าเราตัดแล้วมันเลยสั้น
ลูกชิ้นฟิชบอล ใส่เลยครับ
ใบกะเพรานะครับใส่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับกะเพรารวมครับ มากินข้าวครับผม